สวัสดีครับ ตอนนี้มาหากาแฟ อันนี้อยู่บ้านไหนครับแม่ค้า
อยู่บ้านหนองหญ้าขาว
หนองยะขาวอยู่ตำบลไอ้ครับ
ตำบลใหม่ค่ะ
ตำบลใหม่นะครับติดมาหลังโรงพยาบาลโนนสูงก็มาครับ อันนี้ก็ทางไป บ้านถนนทัวร์เนาะ อันนี้ก็มาจากโรงพยาบาลโนนสูงครับข้างหลังครับ มีร้าน สวยๆนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวมาดูนะครับ ผมสั่งอะไรกินครับ มีอะไรขายไหมครับ อันนี้ชื่อ Risa คาเฟ่เนาะ
ใช่ค่ะ
ครับ อเมริกาโน่35เอสเปรสโซ่โอ้หลายๆอย่างเหมือนที่ทั่วไปเป็นกาแฟสดนี่ครับ
อันนั้นจะเป็นกาแฟสด
กาแฟสดเนาะ
ไปเมนูก็ได้
โอเคครับ อันนี้ก็มาอยู่ครับแม่ค้าชื่ออะไรเนาะลิสา
ชื่อสาค่ะ
ชื่อสานะครับ เพราะว่าลิสาอะไรเนี่ยครับ
ใช่
ตอนนี้ก็เปิดมานานนะครับ
เปิดปีหนึ่งได้แล้วค่ะ
ปีนึงละโอ้แสดงว่าค้าขายดีนะครับ
ใช่มีนาละ
เห็นแล้วเดี๋ยวผมไปนั่งดูข้างหลังครับ มีที่นั่งอยู่ครับ ไปตามเลยครับ
ได้เข้าไปด้านหน้าเลย
โอเคครับ มาเลยครับ อันนี้ขายก๋วยเตี๋ยวครับ เดี๋ยวแวะมากินครับ ครับมา
เตี๋ยวโอ่งนะคะ
ก๋วยเตี๋ยวโอ่ง
ค่ะก๋วยเตี๋ยวโอ่งค่ะดูป้ายได้เลย
ใส่โอ่งขายเนี่ย อันนี้ครับร้านโอ้ร้านลมลื่นครับร้านลมลื่นครับ นี่ มีแบบน่ารักน่ารักครับ โอ้แบบลมลื่นนะครับ ผมนั่งกันเล็กน้อยเต็มเลยครับครับมานั่งไกลๆครับ โอ้สวยครับสวย ถ่ายรูปหน่อยนะครับ โอ้มีเพลงเบาๆด้วย เธอสนใจใยดี ไม่ฟัง แล้วเธอ เดินเข้ามา ตากล้องนั่งเลยครับ พอได้ก่อนครับ เดี๋ยวพอแป๊บนึงครับเดี๋ยวรอกาแฟครับ
อ่ะยังไม่ได้
โอ้ลมลื่นครับ นี่ครับนี่ เปิดจักโมงครับถึงจักโมง
เปิด8 โมงถึง6 โมงเย็นค่ะ
8 โมงถึง6 โมงเย็น
ใช่
หัวใจอย่างเธออันนี้บ้านเจ้าของนี่ครับ
บ้านเจ้าของค่ะนี่นะบ้านแม่
เมื่อไหร่เธอ ยังนึกว่าเธออยู่ในฝัน
บ้านของแม่
โอ้น่ารักดีเนาะเป็นร้านแบบร้านแบบ อะไรนะมินิมอลเขาเรียกอะไรไหมแบบน่ารักเล็กๆไม่เชิง
ไม่ ไม่เชิงร้านเล็กๆกาแฟหน้าบ้านค่ะร้านกาแฟหน้าบ้าน
กาแฟอันนี้บ้านเจ้าของครับ ที่พัก เมื่อตัวฉันรัก คงไม่ทำให้ฉันหลง เลยตาอันนี้ก็ทางเข้ามาเนี่ยแล้วก็ไปตะเลิดไปทางหนอง
อันนี้ไม่ใส่ไซรัปใด
ถนนทัวร์ ไม่ใส่อะไรเลยครับ และนั้นคือละเมอคือเรื่องจริง
สอบไป
ครับตอนนี้ก็มาอยู่กับบ้านอันนี้เสร็จแล้วเนาะ
เสร็จแล้วค่ะ
เป็นยังไงบ้างกิจการคือแบบ
ก็พอได้ค่ะอยู่บ้าน
อยู่บ้านเจ้าของ
ใช่ใช่ค่ะก็ไม่ได้เยอะมากมาย
แล้ว ก็ทำแบบน่ารักนะแต่
ใช่
แต่ดูดีนะ
น่ารัก <chuckles> ส่วนมากก็ทำที่ดังวันดีกับบางคนเขาซื้อเขาก็ไปเลย
เนาะ เนาะ
ส่วนน้อยที่เขาจะมานั่งค่ะ
เปิด2 โมง
2 โมงเช้าถึง6
ถึ
โมงเย็นค่ะ
ง6 โมงเย็น
ใช่ค่ะ
ตอนนี้ช่วงปีใหม่ก็ทำต้อนรับพี่น้องมันเองเพื่อกลับมาเยี่ยมญาติพี่น้องเนาะ
ใช่แล้วก็เปิดค่ะ
มาสามารถ เป็นมุมสบายๆเป็นมุมที่ เป็นมุมนึงซึ่งผมว่าดูน่ารักดีครับเนาะ แล้วก็ เพื่อ มีแต่กาแฟอย่างเดียวของพวกของเล่นพวกขนมนมเนยมีไหม
มีกาแฟ อ๋อขนมเค้กมีเป็นบางวันค่ะที่หนูทำใช่วันนี้ขนมเค้กไม่มีใช่ค่ะ
อ๋อโอเคอ๋อหนึ่งขนมเตาอบเนาะ ฝากร้านทั้งหน่อยครับฝากร้านทั้งหน่อย
ค่ะก็ฝากร้านRisaคาเฟ่นะคะบ้านหนองหญ้าขาวนะคะแวะมาทักทายได้แวะมาอุดหนุนก็ได้ค่ะผ่านไปผ่านมาทางถนน ทางจะไปถนนถั่วค่ะ
ทางโรงพยาบาล
ถ้ามาจากโรงพยาบาลหลังประปาผ่านประปามาแล้วก็ผ่านแสนสุขมาก็มาทางตรงเรื่อยๆเลยค่ะ
ผ่านป้าป๋า ผ่านป้าป๋ามา อยู่ขวามือเนาะ
อยู่ขวามือค่ะ
อร่อย
อร่อยค่ะแซ่บค่ะต้องมาลองนะคะมาลองชิมนะคะมีกาแฟสดแล้วก็ชาเขียวกาแฟโกโก้โอวัลตินมีค่ะ
แซ่บ <laughs> ครับ ครับวันนี้ครับก็อันนี้จักบาท35
แล้วก็ 35ค่ะปังปิ้งก็มีนะคะ
บางทีจักบาท
ปังปิ้งก็มีราคาเริ่มต้น25แล้วก็35เริ่มต้นก็เนยนมเป็นคู่เป็นชุด
ครับ มีกระเทียมไหม
มีค่ะ
เอากระเทียมมาแล้วก็กระเทียม
อยู่ในบ้าน <laughs> อ๋อกระเทียมในสวนไม่มีค่ะมีพริกเผาหมูหยอง
ไม่ใช่กระเทียมเนยสด <laughs> หมูยอ
วิปครีมโอริโอแล้วก็เนยนมน้ำตาลแล้วก็ใบเตย
มีใบเตย
ช็อกโกแลต
ใบเตยคืออะไรใบเตยเป็น
ใช่ค่ะ ก็ซอสช็อกโกแลตเอ้ยซอสใบเตยค่ะ
โอเคครับโอเค
เป็นแบบนี้ค่ะ
อ๋อมีขนมปังโอเคครับ
แบบนี้
อ๋อใบเตยแบบนี้โอเคครับ
ใช่ใบเตยทาขนมปังปิ้ง
เอามาซื้อมาก็ได้ครับ อยากกินไอ้กระเทียมอะไรกระเทียมเนยเนี่ยมันหอมดี
อ่าเขาเรียกอะไรขนมปังกระเทียมเนี่ย
ใช่ๆถ้ามีโอกาสหน้าบอกเลยครับโอเคครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ใช่ไหม ได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ